สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้ำตาซึม หมั้นแล้ว อบอุ่นมากจริงๆ เอ๋น้ำตาซึม เผยความรู้สึกหมั้นแฟนหนุ่ม ไม่เคยคิดจะเกิดขึ้นกับเรา ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงอีกคนสำหรับเอ๋มิรา วันที่ 20 กรกฎาคม เจ้าตัวประกาศข่าวดีผ่านเฟซบุ๊กเตรียมเข้าพิธีหมั้นแฟนหนุ่มนอกวงการในวันที่ 21 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา 21 กรกฎาคม 65 ถือเป็นฤกษ์ดี เอ๋มิราจูงมือแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าพิธีหมั้น พร้อมเผยภาพบรรยากาศในพิธี แม้จัดงานเล็กๆ เชิญแค่พี่ๆญาติๆที่สนิทร่วมงานเท่านั้น แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น จนว่าที่เจ้าสาวเอ๋มิราถึงกับกลั้นน้ำตาของความดีใจไม่ไหว ร้องไห้ออกมา จากนั้นเอ๋เผยความรู้สึกหลังเข้าพิธีหมั้นว่า เป็นพิธีหมั้นที่อบอุ่นมากจริงๆค่ะ ไม่เคยคิดว่าครั้งหนึ่งมันจะเกิดขึ้นกับเรา ขอบคุณพี่เก่ง ทนายเก่ง นฤบดินทรา พี่ปุ๊ก ลางานมาเพื่อเอาแหวนหมั้นให้กับน้อง พี่ชายพี่สาวสองคนไม่ต้องพูดอะไรเลย นอกจากคำว่าอยากเห็นน้องรวยและเข้มแข็ง มีพี่แหม่ม ทิพรดา ช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุด พี่คนนี้คอย support เอางานมาให้ทำ เอาเงินยัดใส่มือบ้าง เป็นผู้หญิงที่เก่งมาก หนูเอาพี่แหม่มเป็นแบบอย่างมาโดยตลอด อีกคนพี่วีปัทวี และพี่ตี อยู่ในทุกช่วงเวลาของเอ๋ พี่วีเป็นอาจารย์สอนทำเล็บทำผมให้เอ๋ อยากเห็นเอ๋มีชีวิตที่ดีขึ้น ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน โดนเอ๋ร้องไห้ใส่บ้าง พูดตลกลามกใส่บ้าง อยู่ในทุกช่วงชีวิตจริงๆ มีคนมาพูดถึงเอ๋ไม่ดี ไม่ถูก พี่วีจะคอยปกป้องเอ๋ตลอด เพราะพี่รู้ทุกเรื่องของเอ๋ เขียนไปอมยิ้มไป น้ำตาซึมไป และอีกคนปุ๊บปั๊บ มีแต่คนบอกเอ๋สู้ๆนะ ก็มีแค่ปุ๊บปั๊บนี่แหละที่ถามว่าไหวไหม ไม่ไหว กอดได้นะ รักแหละ เอาไว้พูดตอนงานแต่งดีกว่าเนอะ เมื่อคืนพูดความในใจให้ฟังไปหมดแล้ว ขอบคุณญาติฝั่งปุ๊บปั๊บ ญาติฝั่งเอ๋ ตา ยาย แม่ น้า ป้า ทุกคนที่มาร่วมอวยพรเอ๋กับปุ๊บในวันนี้ วันนี้เอ๋มีความสุขมากจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ